สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้หวานว่ามีหลายๆท่านนะคะจะดีใจเช่นเดียวกันกับหวานค่ะเพราะว่าผลงานของคุณฉีเจิงซีนะคะแล้วก็น้องโอหยางนานาค่ะกำลังจะ on air นะคะนั่นก็คือซีรีส์จีน costume โบราณเรื่องหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอันนะคะซึ่งตามข่าวนะคะจาก 163.com Forum Entertainment ก็คือจะ on air ในวันที่ 28 ค่ะกุมภาพันธ์ปี 2024 นะคะสำหรับนิยายต้นฉบับนั้นสนุกมากๆนะคะหวานก็ได้ให้น้องๆนะคะสรุปไฮไลท์แล้วก็เล่าออกมาสนุกมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจไปฟังได้จนจบบริบูรณ์นะคะที่ช่อง YouTube ลำนำรักนักเขียนนะคะชื่อว่าเรื่องไฮไลท์นะคะไฮไลท์สำคัญแล้วก็รีวิวเมาส์มอยกันเรื่องหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองฉางอันค่ะสนุกมากๆเลยนะคะเน้นอีกทีหนึ่งนะคะมีการประกาศออกมาในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ค่ะว่าเรื่องนี้นะคะจะมีการ on air ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งก็เพื่อนๆในเมืองไทยสามารถจะรอชมกันได้ที่ VTV Thailand ค่ะเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จไว้นานแล้วนะคะพักใหญ่ทีเดียวหวานว่าประมาณ 2 ปีได้ค่ะซึ่งตัวของพระเอกนะคะก็คือคุณฉีเจิงซีนั่นเองทำให้ในปี 2023 เราไม่เห็นผลงานของคุณฉีเจิงซีในรูปแบบที่เป็นจีน costume โบราณเลยนะคะคิดถึงจังเลยนะคะ <laughs> แล้วก็น้องโอหยางนานานะคะนานๆทีได้เห็นน้องเขานะคะก็มาในเรื่องนี้เท่าที่เห็นจากตัวอย่างเนาะก็เหมือนกับว่าจะมีความตลกสนุกสนานหวานว่าออกจะมากกว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะเพราะว่าในนิยายต้นฉบับนางเอกค่อนข้างเรียบร้อยค่อนข้างขี้อายด้วยซ้ำนะคะไม่ค่อยจะกากันเหมือนในตัวอย่างที่ถูกตัดต่อมานะคะแต่ก็หวังว่าคงจะเป็นอะไรที่สนุกเพราะว่ามีการดัดแปลงมาจากนวนิยายต้นฉบับที่สนุกมากๆนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ คงเรื่องย่อนะคะเล่าให้ฟังค่ะก็คือในเมืองหลวงนะคะในสมัยนั้นก็คือมีการพังทลายของเฉินเหวินซีค่ะซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลป้อมปราการอยู่นะคะดังนั้นก็เป็นท่านพ่อของนางเอกของพวกเรานี่แหละก็เลยถูกตัดสินลงโทษในชั่วข้ามคืนนะคะแต่ว่าเรื่องนี้มันมีปมอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามพอเริ่มเรื่องเนี่ยครอบครัวนางเอกจะต้องระส่ำระสายค่ะก็คือหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่นะคะถูกตัดสินให้จำคุกก็คือรับโทษไปดังนั้นแล้วนะคะลูกๆค่ะที่เหลือเนี่ยก็เหมือนกับว่า ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนรังนกที่มันพลิกคว่ำลงมานะคะ ลูกสาวสองคนของตระกูลเซินค่ะ ก็คือเซินซูแล้วก็เซินเจิ้นนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่า ยังไงดีตัวของพี่สาวคนโตนั้นแต่งงานไปแล้วนะคะ คู่ของพี่สาวนี่ก็มันมากๆเลย ไม่รู้ว่าในละครจะเน้นด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสนุกมากค่ะ ส่วนคู่ที่สองนะคะ ก็คือเป็นพระเอกกับนางเอกนั่นก็คือเซินเจิ้นนะคะ ก็คือโอหยางนานา แล้วก็ ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีนะคะ เพราะว่าเหมือนกับไข่ในหินเลยค่ะสำหรับเซินเจิ้นนะคะ ก็เลยไม่คุ้นเคยกับเรื่องของโลกภายนอกเท่าไหร่ แต่ว่านางก็เปิดร้านทำธุรกิจนะ มันมีเครื่องหอมนะคะ พวกเครื่องแป้งที่มันหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในจุดนั้นนะคะ ลู่ซือเหยียนนะคะ ซึ่งก็รับผิดชอบในการสอบสวนคดีความในตอนนั้นนะคะ ก็มีความแดจาวูนะคะ คือเขามักจะฝันค่ะเพื่อนๆ มักจะฝันว่าเขานั้นมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เป็นหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ปุ๊บเนี่ย เขาจะปวดหัวใจตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะคะ <laughs> ซึ่งหลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะคะ ด้วยความบังเอิญทุกๆอย่างค่ะ ปรากฏว่านะคะ ผู้หญิงที่ร้องไห้แล้วทำให้หัวใจเขาเต้นตุ๊บตับปวดตับไปถึง คือปวดหัวใจไปถึงตับเลย นั่นก็คือเซินเจิ้นนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะ ณ จุดนี้นะคะ ก็เลยจับพลัดจับผลูค่ะ ทางด้านของพระเอกก็แหม เข้ามาหานางเอกของพวกเราทีละก้าว ทีละก้าว แล้วก็เอาไปอยู่ด้วยเลยนะคะ ก็เดินเข้าไปสู่ชะตากรรมที่เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ก็ถือได้ว่ามีความสนุกสนานนะคะ แล้วต่อมาก็เรียกได้ว่าตอนแรกนางเอกก็มีความกลัวพระเอกแหละ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าพระเอกนั้นจะมาขัดขวางนางในการหนีออกจากเมืองหลวงทำไมอะไรยังไงนะคะ พอหลังจากที่พระเอกลักพาตัวนางเอกไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็ต้องสร้างความไว้วางใจให้ซึ่งกันและกันก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความรักอันลึกซึ้งนะคะ เรื่องนี้เรียกได้ว่าไม่ได้แต่งก่อนแล้วรักทีหลัง เรียกว่าได้กันก่อน ได้กันก่อนแล้วรักทีหลัง <laughs> เพราะว่าแต่งนู้นเลยค่ะ แต่งก็นางเอกเรา ท้องแล้วนะคะ ก็คือถึงจะมีพิธีแต่งงาน แต่ถ้าถามว่าเขาเริ่มกันตรงไหนก็คือเริ่มจากคือพระเอกก็ทนไม่ได้เนาะ ก็ไป featuring นางเอกซะอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเอามาเก็บไว้ที่จวนของตัวเองเนี่ย เรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งเรื่องนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับแฟนตาซีด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าในละครจะทำแฟนตาซีไหมเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับนะคะ ทั้งส่วนของพี่เขยนางเอก แล้วก็ในส่วนของสามีของนางเอกเนี่ยค่ะ <laughs> คือพวกเขานั้นนะคะ ได้รับโอกาสเป็นครั้งที่2ในการฟื้นคืนชีพค่ะ เรียกว่าฟื้นกลับชาติมาเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะต้อง มาทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าเมื่อชาติที่แล้วนั้นไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่โอ้โหคู่พี่นะคะ คู่ของ คู่ของเซินจูนะคะก็ถือได้ว่าเด็ดไม่แพ้กันนะคะ <laughs> เขาเป็นผู้ดูแลนะคะพระเอกอีกคนหนึ่งก็คือพระรองนั่นแหละเรียกว่าพระรองแล้วกันแต่ว่าเป็นคือพระเอกอะสองคนเพราะว่านางเอกก็คือทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะเซินจูกับเซินเจิ้นค่ะก็เรื่องนี้สนุกนะคะมีปมปัญหาแล้วก็มีปมลึกลับมากมายให้ค้นหากันนะคะโอ้ยสนุกมากๆค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ดีใจมากเลยนะคะก็มีหลายๆท่านที่ก็รอชมอยู่แล้วก็กระแสตอบรับนะคะก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพระเอกนะคะคุณฉีเจิงซีนั้นนะคะมีฐานแฟนคลับอยู่เนาะในประเทศไทยก็มีอยู่นะคะซึ่งผลงานของคุณฉีเจิงซีนั้นไม่พอนะคะไม่พอให้เหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็เหล่าบรรดาอย่างหวานไม่ใช่แฟนคลับแต่ว่าหวานก็ชอบคุณฉีเจิงซีนะคะก็อยากจะดูผลงานของเขานะคะแล้วก็เป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่สามารถจะเล่นบทที่เป็นพระเอกดีๆนะคะได้แล้วก็บทที่เป็นพระเอกแบบโหดๆนะคะได้นะคะเพราะหน้าตาให้มากแล้วก็หุ่นก็โอ้ดูดีไปหมดเลยนะคะก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะกระแสของแฟนๆนะคะเป็นจำนวนมากที่ก็แบบเรียกร้องว่าอยากจะดูจังเลยผลงานของคุณฉีเจิงซีนะคะแล้วก็ได้มีการถ่ายทำไว้หลายเรื่องแต่ก็ยังไม่มีการ on air ไงก็เลยมีการถามถึงอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนสำหรับน้องโอหยางนานานะคะโตแล้วเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ ถ้าในประเทศไทยเองเนี่ยก็คือมีคนรู้จักน้องเขาแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงฐานแฟนคลับก็ยังไม่ค่อยหนาแน่นมากเท่าไหร่แต่ว่าถือได้ว่าน้องโอหยางนานาเนี่ยเป็นศิลปินด้วยนะคะเป็นศิลปินเป็นดาวรุ่งที่เก่งในทุกแขนงของวงการบันเทิงเลยนะคะก็น่าจับตามองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เราจะได้เห็นผลงานของน้องเขามากขึ้นเรื่อยๆแหละหวานว่าสำหรับน้องโอหยางนานานะคะพื้นฐานดีมาก backup ดีเยี่ยมค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีผลงานออกมาต่อเนื่องนะคะรับรองว่าต้องได้การสนับสนุนนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไม่มีการประกาศชื่อผู้ที่เขียนบทละครของเรื่องนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วทุกคนในส่วนของฝ่ายผลิตเนี่ยเวลาที่จะโปรโมทเรื่องก็ส่วนใหญ่จะใส่ชื่อของผู้เขียนบทละครไปด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีการเขียนไว้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีคนที่สามารถจะเดาแนวทางได้นะคะนอกจากต้องดูว่าโอเคมันมีนิยายนะคะมันมีนิยายอยู่เพราะฉะนั้นก็น่าจะเอาพล็อตเรื่องแล้วก็เค้าลางมาจากนิยายแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเขียนไปในแนวไหนนะคะอย่างเช่นบางคนถนัดดราม่าบางคนถนัดเน้นไปทางตลกบางคนถนัดเน้นไปทางโรแมนติกคือถ้าเราเห็นชื่อของคนที่เขียนบทละครนะคะแล้วก็เห็นผลงานเรื่องก่อนๆของเขาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแนวทางที่เขาเขียนเนี่ยไปทางไหน แต่เรื่องนี้ไม่ยอมประกาศค่ะเพื่อนๆว่าใครเป็นผู้ที่เขียนบทละครนะคะเอาละค่ะสรุปกันอีกทีนะคะเรื่องนี้นะคะตามข่าวก็คือจะ on air วันที่ 28 นะคะกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะปี 2024 นี่แหละค่ะแล้วก็เป็นละครแนวโรแมนติกย้อนยุคนะคะที่พระเอกกับนางเอกนั้นน่ะจะมีความตลกขบขันนะคะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยคำว่าตลกขบขันก็คือเอามาจากตัวอย่างที่เขาตัดต่อเอามาปล่อยให้เราดูนะคะจริงแล้วในนิยายไม่ได้ตลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าในส่วนของที่เป็นตัวอย่างดูแล้วมีความตลกแล้วก็ทำให้นางเอกของพวกเรามีบางฉากที่ก็ปากเบินสุดๆให้เห็นอะไรแบบนั้นนะคะก็ถือได้ว่านะคะพระเอกก็มีความหยอกล้อแล้วก็แกล้งนางเอกสุดๆแล้วก็นางเอกเองก็มีความแกล้งพระเอกสุดๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ในส่วนของตัวอย่างน่าจะเป็น romantic comedy นะคะก็เอาเป็นว่าค่ะในยุคนี้นะคะ CG ก็เลิศแล้วก็การแข่งขันทางด้านของซีรีส์ก็สูงนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเราจะได้ดูผลงานดีๆนะคะโดยเฉพาะค่ะผลงานของคุณฉีเจิ้งซีนั่นเองนะคะมีใครรอเรื่องนี้อยู่เหมือนแอดหวานบ้างเอ่ยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับหวานค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ